ผ้าคามอีกแล้วนะคะ วันนี้เราขอพบกันที่อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้ กลุ่มแม่แม่โอท็อปนะคะ เอาสินค้ามาส่งที่บ้านมากมาย ก็เลยยังไม่ได้เอาลงตลาดนะคะ วันนี้เลยขอรีวิวที่บ้านก่อนนะคะ ที่จะนำลงตลาดนะคะ วันนี้วรดาผ้าคามก็มีสินค้านำมานำเสนอให้แม่แม่ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ก่อนอื่นวรดาผ้าคามก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ให้ความดูแลและเมตตาวรดาผ้าคามเรื่อยมานะคะ ช่วงนี้วรดาก็ยังมีสินค้าดีๆ ถูกๆมานำเสนออยู่นะคะ นำเสนอเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้วรดาก็ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ให้ความเมตตาให้ความดูแลวรดาผ้าคามเรื่อยมานะคะ อุดหนุนสินค้า ให้ทุกๆคนนะคะ และท่านใดที่วรดาลืมเอาของแถมให้ก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะลืมจะจะแถมให้รอบหลังนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังสั่งอยู่นะคะ เพราะสินค้าที่แถมหมดไปเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นแถมเป็นแมทไปแทนก็ได้นะคะ ถ้ารับเป็นแมทไปแทนก็โอเคนะคะวรดายินดีจะแถมให้นะคะ แต่ของผ้าคามหมดค่ะ ช่วงนี้สินค้าหมดนะคะ เพราะว่าสินค้าสั่งมากลุ่มโอท็อปทำยังไม่เสร็จก็ยังไม่ได้เอามา แล้วจะขอแถมเป็นแมทนะคะ เป็นแมทใส่ไปนะคะ แมทของเราที่ต้องใส่ประจำอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะนะ จะแถมไปให้นะคะ แทนแทนพวก gift shop พวกกระเป๋าอะไรเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันหมดนะคะ ขอโทษด้วย ก็จะแถมอย่างอื่นให้นะคะ ในคลิปนี้วรดาก็มีผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ้น ผ้าชิ้นนะคะ แต่เป็นผ้าซิ่นไปตัด อ่าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เป็นหนึ่งพื้นเดี่ยวนะคะ พื้นเดี่ยวและพื้นชุดนะคะ จะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้วรดาก็จะนำที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ต้องการมากมายเพิ่งมาถึงนะคะ วรดาจะยกให้เลยนะคะ อันนี้คือกระตุ๋ยนะคะ กระตุ๋ยเส้นหมักไหมนะคะ กระตุ๋ยเส้นบักไม้นะคะ สวยงามมากนะคะ กระตุ๋ยร้องบักไม้นะคะ กระตุ๋ยร้องบักไม้นะคะ เอฟ ซี อยากได้หลายคนนะคะเพิ่งมานะคะ แต่ว่าเที่ยวก่อนๆจะเป็นอ่าลายเอสนะคะ แต่ช่วงนี้ลายเอสทำไม่ทันนะคะ ก็เลยเป็นลายลายพญานาคคู่นะคะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาทนะคะวรดาขายในราคาพิเศษนะคะผืนละแปดร้อยบาทนะคะ สินค้าสวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะแม่ มาวันนี้อย่างละสองผืนเท่านั้นนะคะ ลายเดียวกันนะคะ อย่างละสองผืนนะคะ ถ้าท่านใดต้องการก็แคปหน้าจอโทรหาวรดาผ้าคามได้นะคะ Number หนึ่งนะคะวรดาจะยกให้เลยนะคะ number หนึ่งนะคะ มาแล้วจ้าสินค้าดีๆที่ท่านต้องการนะคะ แต่ในตอนนี้ก็มีอยู่ผืนเดียวแต่ว่าทั้งหมดมีอยู่สองผืนเพราะว่ายังไม่ตัดออกจากกี่มานะคะอีกหนึ่งผืนนะคะเรียนให้ทราบเข้าใจกันนะคะ วันนี้อยู่ตอนนี้ในมือวรดามีหนึ่งผืนนะคะแต่มีอยู่ที่กี่ทออีกหนึ่งผืนนะคะวรดาก็จะยินดีที่จะตัดมาให้นะคะเพราะสินค้ามันทอไม่เสร็จทอไม่ทันก็เลยตัดมาก่อนนะคะ กระตุย กระตุย สอดล้องบักใหม่นะคะสวยงามมากนะคะ ผืนละแปดร้อยบาทนะคะตัวนี้รับประกันสินค้าพรีเมียมนะคะสินค้าดีนะคะไม่ใช่สินค้าที่แบบว่าเออเอามา นอนไว้นะคะแต่อันนี้เพิ่งมานะคะสินค้านี้ได้ผืนเดียวนะคะมีผืนเดียว ผืนที่สองยังไม่เอาออกจากกี่ทอนะคะแต่ก็ได้นะคะถ้าท่านใดอยากได้วรดาก็ สักวันสองวันก็ได้แล้วค่ะเพราะว่าทอไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จก็เลยเอามาเท่านี้ก่อนตอนนี้ในมือวรดามีผืนเดียวนะคะนะคะ ถ้าอยากได้ก็มีอีกผืนหนึ่งนะคะอยู่ในกี่ทอนะคะวรดาก็จะติดตามให้นะคะท่านใดอยากได้ก็บอกวรดาผ้าครามได้นะคะ อันนี้ก็สีเดียวกันนะคะแต่คนละลายนะคะ กระตุยลาย มีร้องเกี่ยวบักไม้นะคะ เกี่ยวบักไม้นะคะสวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ อันนี้ก็มีสองผืนเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยู่ตอนนี้มีผืนเดียวค่ะเพราะว่าอยู่ในอยู่ในกี่ทออีกนะคะตอนนี้นะคะ กี่ทอนะคะสวยงามมากนะคะ นี่ อันนี้ number สองนะคะ number สองนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ number สองนะคะสวยเนื้อแน่นนะจ๊ะคุณแม่คุณแม่สมพรคุณแม่สมพรที่อยู่อุดรนะคะท่านอยากได้มองเลยค่ะคุณแม่จ๋ามองเลยค่ะวรดาลงคลิปให้แล้วนะคะแม่จ๋าถ้าท่านอยากได้หรือท่านอื่นอยากได้ก็โทรหาวรดาได้นะคะจะติดตามผืนที่ยังเหลือมาให้นะคะเพราะว่าเพิ่งทอไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ สวยงามนะจ๊ะแม่ กระตุยมีร้องหมักไม้นะคะสวยค่ะแม่จ๋าสวยจริงๆนะคะสีเดียวกันเลยนะคะแต่มีสองผืนและเราก็มีสีน้ำตาลบักไม้เหมือนกันนะคะ บักไม้สอดหลองเหมือนกันนะคะสวยงามนะคะ สวยงามเท่ๆงามว่า สวยจริงนะคะสวยนะคะอันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ สวยจริงๆนะคะมีรองสอดบักไม้นะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ขายพิเศษนะคะขายพิเศษจริงๆนะคะ อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะในมือวรดาจะยังเหลืออีกผืนหนึ่งเช่นกันนะคะเพราะว่าจะทอขึ้นหูกได้ทีละสองผืนแต่ตัดมาก่อนนะคะอย่างละผืนนะคะอันนี้ number สามนะคะ number สามนะจ๊ะ แม่จ๋านี่เห็นไหมคะเส้นบักไม้สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะโอเคนะแม่นะ number สามนะคะแปดร้อยบาทค่าส่งเหมือนเดิมรอบละห้าสิบบาทจ้าครั้งก็ได้รอบก็ได้เหมือนกันนะคะแม่ท่านจะเอาสี่ผืนห้าผืนก็ห้าสิบบาทเอาหนึ่งผืนก็ห้าสิบบาทนะจ๊ะ และวันนี้เราก็มีฟรีเมียมเหมือนเดิมนะจ๊ะแม่ ฟรีเมียมนะคะฟรีเมียมลาย S ค่ะลาย S ลายนี้ไม่มีใครมีนะคะมีแต่วรดาคนเดียว นะคะเพราะว่ามันทอไม่เสร็จนะคะมีหัวปุกปุยด้วยนะคะหัวปุกปุยค่ะไม่ไม่ใช่หัวทอไม่เสร็จนะคะหัวปุกปุยนะคะเนี่ยหัวปุกปุยลาย S นะคะลายพระราชทานนะคะผืนละแปดร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะแปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาทนะคะนี่ค่ะมีผืนเดียวนะคะแม่สวยงามเอาไปตัดเอาไปซับกาวเข้าไปในสวยสวยเนื้อแน่นนะคะแม่จ๋า number สี่นะคะ number สี่นะคะแม่จ๋า number สี่นะคะมีผืนเดียวนะคะ อันนี้ไม่มีสำรองนะคะมีผืนเดียวเท่านี้ ถ้าอันไหนที่มีสำรองวราก็จะบอกนะคะอันนี้มีผืนเดียวนะคะแปดร้อยบาทไม่มีสำรองนะคะเพราะว่ายังขึ้นกี่ทอไม่ได้นะคะ มีผืนเดียวนะจ๊ะแปดร้อยบาทค่ะ ไม่มีสำรองนะคะ ช่วงนี้ตามหน่วยงานตามเทศบาลตามกลุ่มข้าราชการก็ระบุให้ใส่นะคะ มีหากันมากมายสวยนะคะดูลาย S สิคะสวยชัดเจนนะคะ S มาตรฐานนะคะ S มาตรฐานนะคะโอเคนะคะแคปได้นะคะมีผืนเดียวค่ะ อันนี้มีผืนเดียวนะจ๊ะแปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทเป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ สี่ตะกอนะคะสี่ตะกอนุ่ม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 นะคะสี่ตะกอนุ่มนุ่มเลยนะคะในคลิปนี้ในราคาแปดร้อยบาทนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะโอเคนะคะแม่แม่ทุกคนค่ะวันนี้วรดาผ้าคามก็มี ผ้าสิ้นสวยๆนะคะมานำเสนอแม่แม่ด้วยนะคะและในคลิปนี้วรดาจะแถมมาในคลิปเดียวกันคืออันนี้ผ้าชุดนะคะแม่จ๋าผ้าชุดสีส้มสวยงามมากนะคะมาวันนี้มีชุดเดียวนะคะ มีชุดเดียวนะคะ ขายในราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทไม่ขายถึง หนึ่งพันหกร้อย นะคะขายพิเศษ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่าส่งครั้งละห้าสิบบาทสีส้มนี่มีชุดเดียวค่ะแม่สีส้มมีชุดเดียวนะคะ ในคลิปนี้นะคะ สวยงามนะคะ แม่แม่ท่านใดอยากได้ ขอเชิญแคปหน้าจอนะคะแม่สีส้มนะคะ สีส้มค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาท อันนี้สีม่วงนะคะแม่จ๋า สีม่วงนี่จะมีอยู่สองชุดนะคะ สองชุดนะคะแต่ชุดหนึ่งก็ม่วงเหมือนกันจะมีลายหลองข้างบนนะคะพอดีจะส่งมาให้ทีหลังนะคะถ้าแม่ๆอยากได้ก็สามารถส่งภาพให้ถ่ายให้ดูได้นะคะสีม่วงมีสองชุดนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทและคลิปที่แล้ววรดาเคยโชว์ไปเป็นสีบานเย็นสวยเหมือนกันนะคะสวยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันนะคะในคลิปนี้เรามีแต่สินค้าดีๆพรีเมียมนะคะแม่จ๋าพรีเมียมสวยๆนะคะโทรหาวรดาได้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะจ๊ะแม่จ๋า ในคลิปนี้มีแต่สินค้าดีๆพรีเมียมนะคะ ใครแคปได้ก่อนโทรหาก่อน ตกลงก่อนโอนเงินก่อนได้นะคะแม่จ๋าขอบพระคุณแม่ๆทุกคนนะคะที่ให้ดูแลให้ความดูแลและสนับสนุนวรดาผ้าคามนะคะขอบพระคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวรดาผ้าคามช่อง YouTube น้อยๆให้ขยับสามารถไลฟ์สดได้หน่อยนะคะใกล้แล้วนะคะได้หกร้อยกว่าแล้วฝากแม่ๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนผลักดันวรดาด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายดูแลสุขภาพนะคะเจอกันคลิปหน้า